สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับสิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับ มาเบิ่งนะครับ การเตรียมดินนะครับ ปลูกผักหวานป่านะครับ พันธุ์ยอดทองนะครับ ซึ่ง ผมจะลง สี่ร้อย ต้นนะครับ ซึ่งเป็นแบบกิ่งตอนและก็แบบเพาะเม็ดนะครับ สำหรับพื้นที่ที่ผมจะปลูกอะ สองไร่กว่านะครับ โดยการปลูก มะขามเทศนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงก่อนนะครับ เราจึงปลูกด้วย ตามด้วยผักหวานป่านะครับ ตอนนี้มาเบิ่งการเตรียมดินนะครับ ซึ่ง ไถพรวนไว้นะครับ เราจะขุดหลุมปลูกนะครับ โดยการ เฮ็ดร่อง ให้ดูสวยงามนะครับ นี่ดินนะครับก็จะเป็นดิน ล้วนปนทรายนะครับ ข้างล่างจะเป็น ลูกรังนะครับก็ สามารถที่จะ ปลูกได้นะครับ พิกัดแปลงก็อยู่ที่ บ้านเลขที่ห้าสิบนะครับ บ้านสร้างกรุงนะครับ ตำบลสองคอนนะครับ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อน เอฟ ซี อาจจะ สงสัยนะครับว่า ทางผมนะครับ ช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ คือได้มา อยู่ ตรงนี้นะครับกะมาสร้างสวนนะครับ มาสร้างสวน เป็นสวนของตัวเองนะครับ เป็น ที่ของคุณพ่อนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงต้นไม้ได้หลาย หลายชนิดอยู่ครับ ที่ว่า เตรียมวางแผนไว้นะครับ จะเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ หลายอย่างนะครับ แต่แปลงนี้จะลงผักหวานป่านะครับ มาเบิ่งวิธีการเตรียมดินนะครับ ให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ว่าก่อนปลูกนะครับ เป็นจังไดนะครับ เริ่มต้นจาก การเตรียมดินนะครับ เดี๋ยวจึงได้พาเพื่อน เอฟ ซี ย่างเบิ่งนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนไถนะครับ ไถแล้วก็เดี๋ยว ชักร่องแล้วก็จะวางระยะการปลูกนะครับ สำหรับการปลูกกะ ระยะของมะขามเทศนะครับจะแปดคูณแปดนะครับเพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ หากของมะขามเทศนี่จะ สามารถที่จะ เฮ็ดให้ผักหวานป่าเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ หรือบางสวนก็อาจจะใส่ตะขบนะครับตะขบเป็น เอฟ ซี เบิ่งนะครับ โครงสร้างดินนะครับจะเป็นดินล้วนปนทรายนะครับ ล้วนปนทรายข้างล่างจะเป็นลูกรังนะครับเป็นดินดานน้ำนะครับ ครับ ตอนนี้จะลงผักหวานป่าก่อนนะครับ สี่ร้อยต้นนะครับ แล้วก็จะ มีทุเรียน นะครับ ค่อยๆทยอยลงนะครับตามกำลังเฮานะครับ นี่ครับ เป็นการเฮ็ดการเกษตรแบบผสมผสานนะครับสำหรับ แปลงของน้องทรายก็ลง มะม่วงหิมพานต์นะครับมะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์ก็เริ่มให้ผลผลิต มะขามป้อมนะครับพวกต้นสักนะครับมันก็จะมี ข้างล่างก็จะมีมะม่วงนะครับ เบิ่งนะครับ รอบๆนะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะ การปลูกการดูแลนะครับการบริหารจัดการแบบใดนะครับ แบ่งพื้นที่ออกสิบกว่าไร่นะครับสิบกว่าไร่ ตอนนี้สองไร่นี่จะลงผักหวานป่าก่อนนะครับ พอฝนเริ่มลงนะครับลงตกแล้วครับ ภาคอีสานเฮาฝนตกแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณแฟน เอฟ ซี นะครับทาง ฝั่งซ้ายนะครับที่ติดตามนะครับเรื่องการ เพาะเห็ดนะครับ บ่แม่นจะว่าเป็นเพาะเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเห็ดขอนขาวนะครับเดี๋ยวจะ ได้เฮ็ดคลิปนะครับให้เพื่อน เอฟ ซี ได้เบิ่งหลายๆอย่างครับเพราะว่าคงจะมีเวลาเต็มที่นะครับในการที่จะ ได้นำองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ในการเฮ็ดการเกษตรนะครับ แบบผสมผสานนะครับถ่ายทอดให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับมาเบิ่งการเตรียมดินปลูกผักหวาน แล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปลูกการดูแลนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับเข้ามา อ่า เยี่ยมชมได้ครับ หรือว่าการปลูกเฮ็ดแบบใดการดูแลแบบใดนะครับ นั่นได้ก็ ติดต่อผ่าน ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมา หรือว่าจะโทรเข้ามาโดยตรงก็ได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ จะได้ก็ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับก็ เกือบ สามหมื่น อ่า ซับสไครบ์ นะครับคนติดตามนะครับจังไดก็ ขอบคุณหลายๆนะครับ ทาง พี่น้องต่างประเทศฝั่งซ้ายนะครับเหนียวแน่นนะครับทางคำม่วนนะครับ มันก็อยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวจั่งใดให้สวนสมบูรณ์แบบก่อนครับ เดี๋ยวค่อยๆติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค
บ่เคย
ไปถอยไปถอยไป
ไป ถอยไปนั่นแหละ
เออ เอา
อยู่ลบๆก็ได้ถ่ายถ่ายคำมาเห็นอ่ะโอเค กดไปเรื่อย
<laughs>
ถอยไปถอยไปถอยไป
เออ เอา โอ้ย ตาย
ถอยไปเรื่อยๆ
เออ เอา
ถอยไป
<chuckles> ตายก็ยากนำบ่ทันแล้วบัดนี้ เหี้ย ไอ้ไป
ถอยไปเรื่อยๆถอยไปไปตามเรา
โอ้ย ตายเลย <chuckles> <laughs> เกือบบ่อยู่พู้นเนาะ เออ
ดินมันหายากเนาะ หายาก
<laughs> โอ้ย ตาย
ดินล้วนคุยเรื่องนี้แหละ
โอ้ ปวดขา โอ้ เออ ปวดแขนเนาะ บ่ได้ปวดขา ขาก็ปวดนำ
ถ่ายถ่ายพ่อถ่ายดีเนาะ
<laughs> โอ้ย ตาย <sighs>
ธรรมดาเนาะ
อา <chuckles>
อ๋อ
<chuckles>
ไปพ่อแล้วแหละ ไปเฮ็ดเองดอกอ่ะ